รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐานทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเรียนนอกรั้วค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จุดเช็คอินดอนขุนห้วย2นะคะ อยู่ในเขตของตำบลท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะมีรวบรวมไปด้วยศูนย์ประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของการเรียนรู้อีกมากมาย ที่เกี่ยวกับการนำหม่อนมา เรียกว่าแปรรูปอย่างครบวงจรเลยทีเดียวนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันในรายการค่ะ
รู้ เรื่องเก่าลับหายเรื่องใหม่เกิดมา ให้คนได้ศึกษากันต่อไป โลกใบนี้คือห้องเรียนห้องใหญ่ ตำราเล่มไหนเธออยากรู้ ทุกแห่งทุกหน เธอจงมองดู คือแหล่งเรียนรู้หลากวิชา เรียนนอกรั้ว ทั่ว ถิ่นไทย
กศน.อำเภอท่ายางนะคะ เรามีนโยบายว่า เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะให้กับประชาชนในชุมชนโดยอย่างครอบคลุมแล้วก็มีคุณภาพนะคะโดยที่เราก็มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนทางกศน.ตำบลนะคะ ให้ครูเนี่ยได้ทำงานในกศน.ตำบลเนี่ยอย่างสบายใจมีทุนมีทุกอย่างพร้อมที่จะดำเนินการเพื่อให้ความสะดวกของครูเคยพูดกับครูว่า ถ้า หนูลงแรงแล้วคุณครูลงแรงแล้ว ส่วนปัญหาต่างๆ มาถามผอ.มาคุยกับผอ.ในการดำเนินงานนะคะแล้วอะไรที่แก้ไม่ได้บอกเดี๋ยวผอ.ลงลุยพากันไปทำงานในชุมชนนะคะขอให้หนูตั้งใจอย่างเดียวค่ะขอให้คุณครูตั้งใจในการทำงานอย่างเดียวไม่ต้อง ห่วงหรือว่ากังวล ยิ่งเกี่ยวกับงบประมาณนะคะ พี่พูดถึงงบประมาณบอกว่าครูเหนื่อยอย่างเดียวพอส่วนงบประมาณผอ. support ดูแลนะคะขอให้ทำงานในชุมชนอย่างเต็มที่มีปัญหาอะไรเราช่วยกันแก้ร่วมกันสร้างรวมทั้งภาคีเครือข่ายในตำบล ในแต่ละตำบลด้วยนะคะก็พยายามที่จะให้น้องบอกว่าภาคีเครือข่ายเนี่ยสำคัญที่สุดในการบริหารงานของกศน.อำเภอนะคะ ถ้ามีเครือภาคีเครือข่ายมีงานในพื้นที่ ให้พิจารณางานในภาคีเครือข่ายก่อนนะคะส่วนงานอำเภอเดี๋ยวพี่หาตัวแทนในการดำเนินงานเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ครูของเรามีโอกาสได้สัมผัสชุมชน แล้วก็ลงไปในชุมชนเคยบอกกับครูว่าเราต้องการอะไร เราต้องการให้ชุมชนได้อะไร เราให้สิ่งนั้นกับชุมชนก่อนเวลาจัดกิจกรรม ขอให้พวกเราไปก่อนอย่าให้ชุมชนรอเราต้องไปรอชุมชนนะคะก็ทำให้การทำงานของ ท่ายางเป็นที่รู้จักของภาคีเครือข่ายแล้วก็ได้รับการ ตอบสนองจากการความร่วมมือของภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดีนะคะ ในการทำงานนโยบายของดิฉันนะคะก็จะพูดถึงว่า ให้คุณครูดูเบสของแต่ละตำบลนะคะอย่างตำบลท่าคอย 1 องค์กรชุมชนเข้มแข็งผู้นำเข้มแข็งเครือข่ายดีเยี่ยมนะคะแล้วก็ภาคีเครือข่ายจากเครือข่ายหน่วยงานต่างๆก็มาร่วมกันการจัดกิจกรรมในการทำงานบอกครูเสมอว่า เราถ้าเราเดินไปคนเดียวเนี่ยเราเหงาแต่ถ้าเราชวนเพื่อนในเครือข่ายใน องค์กรต่างๆมาเดินด้วยเราอบอุ่นแล้วอย่างน้อยงบประมาณต่างๆแล้วชาวบ้านเขาได้เต็มที่นะคะเพื่อจะ ทำยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านของเราอยู่ดีมีสุขแล้วก็มี การรักถิ่นกำเนิดนะคะถิ่นกำเนิดแล้วก็ นำหลักปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้โดยเฉพาะชุมชนแห่งนี้นะคะซึ่งเราคิดว่าเราเห็นสภาพแล้วเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมากนะคะ ก็เราครูออยเนี่ย จะมา จัดกิจกรรมต่างๆให้กับชาวบ้าน ก็บอกว่าครูออยอย่าทิ้งนะต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะต่อยอดไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ชุมชนเขาได้เห็นงานของเราให้เขา ได้นำผลงานที่เรามาส่งเสริมเขาได้เอาไปใช้อย่างน้อยเขาใช้ในชีวิตประจำวันของเขาก็ยังได้พวกการทำสบู่ทำอะไรก็แล้วแต่แล้วถ้าเขาทำพวกนั้นแล้วเขาก็สามารถที่จะ นำตรงนี้ไปต่อยอดแล้วก็ไปสร้างรายได้เพื่อความยั่งยืนของเขากศน. มุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อประชาชนเพื่อปวงชนเพื่อชาวบ้านของกศน.เรามีความสุขชาวบ้านมีความสุขทุกอย่าง เรามีความภาคภูมิใจในการที่จะ สืบสานนะคะตามที่เสื้อเราได้ใส่มานี้นะคะสืบสานงานพ่อในการเรียนรู้ศึกษาของงานที่พ่อท่าน ถ่ายทอดให้พวกเรามานะคะแล้วก็เราก็สืบสานต่อให้ชาวบ้านอยู่อย่างเป็นสุขแล้วก็ยั่งยืนสืบไปค่ะ
กศน.ตำบลท่าคอยนะคะก็ได้จัดกิจกรรมนะคะลงพื้นที่ตามหมู่บ้านปกตินะคะก็จะมีการจัดการศึกษาในสายสามัญนะคะแล้วก็การศึกษาทางด้านอาชีพนะคะก็ได้มาเจอกับผู้ใหญ่บ้านของหมู่ที่ 11 ตำบลท่าคอยนะคะคือผู้ใหญ่บ้านนพพรอรมูลนะคะท่านผู้ใหญ่ก็จะเป็นท่านผู้นำที่เข้มแข็งมีคติ ที่ ดีค่ะแล้วก็ มี ความช่วยเหลือชุมชนของหมู่บ้านแห่งนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นพัฒนาหมู่บ้านแห่งนี้นะคะเราจึงมีการประสานงานกับท่านผู้ใหญ่แล้วก็มีความร่วมมือกันกับทางผู้นำชุมชนกับทางกศน.ตำบลท่าคอยนะคะก็ได้เล็งเห็นว่า ชุมชนแห่งนี้นะคะมีการ ทำอาชีพเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ก็มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเพื่อสืบสานวัฒนธรรมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมไม่ให้สูญหายไปนะคะเราก็จึงได้ประสานงานกับผู้ใหญ่ว่า จะทำยังไงดีที่ไม่ให้การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ยมีไม่สูญหายไปนะคะก็ได้ จัดการศึกษาในด้านสายอาชีพเกี่ยวกับการทำข้าวเกรียบใบหม่อนนะคะการทำสับปะรดกวนการ ปลูกผักปลอดสารพิษการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรต่างๆเหล่านี้นะคะกศน.ก็เข้ามาส่งเสริมกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ให้กับชาวบ้านตามความต้องการความสนใจของชุมชนแห่งนี้นะคะแล้วก็ ทำให้ชาวบ้านได้รับความรู้แล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นมีการต่อยอดมีการรวมกลุ่มกันจนทำให้เกิดศูนย์เรียนรู้ชุมชนแห่งนี้เกิดขึ้นนะคะศูนย์เรียนรู้ชุมชนแหล่งนี้ก็ได้ชื่อว่าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านวังพับค่ะ ค่ะกศน.ตำบลนะคะก็ได้ลงพื้นที่นะคะคือสร้างสัมพันธ์กับชุมชนนะคะโดย มีความเป็นมิตรกับชาวบ้านนะคะชาวบ้านก็ให้ความสำคัญกับทางกศน.ของเรานะคะพอเวลามีกิจกรรมหรือว่ามีอะไรต่างๆนะคะชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ชาวบ้านตรงนี้นะคะแล้วก็ ผู้ที่ว่าสนใจนะคะก็นำความรู้ที่ได้รับตรงนี้นะคะไปเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในชุมชนแห่งนี้นะคะแล้วก็ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เป็นสถานที่ศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆและให้กับผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษา เรียนรู้ได้ตลอดและอย่างต่อเนื่องค่ะ
สวัสดีค่ะ อืม
อันนี้นะคะก็เป็นฐาน
นี่ อันนี้คือฐานสับปะรดกวนนะคะ อาจารย์ก็ถามเลย
ก็ สับปะรดกวนนะคะก็มีส่วนผสมของสับปะรดซึ่งสับปะรดที่เรานำมาใช้เนี่ยนะคะก็เป็นสับปะรดที่ตกเกรดหรือคัดเกรดออกจากโรงงานแล้วแล้วก็นำมาแปรรูปซึ่งทางกศน.ก็ได้นำมาแปรรูปเป็นผลผลิตทางการเกษตรสับปะรดที่เราเลือกใช้นะคะก็เป็นสับปะรดที่ เหลืองๆที่เอาง่ายๆว่าคัดเกรดลงจากที่มีคุณภาพดีๆที่เขาส่งโรงงานใช่ไหมคะอันนี้เราก็นำมาเป็นแปรรูป วิธีการทำขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ เราก็ ปอกเปลือกสับปะรดออกบางๆ ออกให้หมดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนำมาหั่นหรือสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะเมื่อหั่นสับแล้วเนี่ยเราต้องบีบน้ำนะคะน้ำสับปะรดเนี่ยบีบคั้นน้ำออกให้หมด บีบคั้นน้ำออก เอาแต่เนื้อ แล้วก็ใส่นะคะตั้งไฟกลางๆนะคะใส่น้ำตาลทราย สับปะรด20โล จะใช้น้ำตาลทราย
2 กิโล
2กิโล
แปะแซ
แปะแซ 20 กิโล
20 โล เกลือป่น1ถุง
1ถุงค่ะ ก็สับปะรด20โลถูกไหมคะค่ะ
แปะ
แปะแซ20 กิโล
แปะแซ 20
ค่ะน้ำตาลทราย 2กิโล
น้ำตาลทราย2 กิโล แล้วก็เกลือป่น 1 ถุง
ค่ะ เกลือป่น1 ถุงอันนี้คือส่วนผสมของการทำสับปะรดกวน
แต่ส่วนผสมมันจะไม่คงที่
ค่ะแต่ส่วนผสมค่ะส่วนผสมนี้นะคะจะไม่คงที่นะคะเราต้องคอยชิมเพื่อที่จะให้วัตถุดิบมันคงที่
ต้องคอยชิม เพราะวัตถุดิบ
ค่ะแล้วก็ในสับปะรดที่กวนที่ทางของเราทำมามันก็จะมีเป็น2สูตรคือสูตรที่1นะคะเป็นสูตรที่ใส่กะทิกับ
ไม่ใส่
ไม่ใส่กะทิ รสชาติมันจะแตกต่างกัน อันที่ใส่กะทินะคะมันจะมีความหอมและมีความมันมากกว่า
มา
อันนี้นะคะรูปแบบของที่เราทำมาก็จะมีเป็น2รูปแบบอันนี้เป็นแบบซื้อพกติด ซื้อกลับบ้านง่ายๆ แพ็กเกจนี้ก็คือ10บาทอันนี้ก็คือ25 บาท
ที่ 5
ปริมาณ
1 ขีด
อันนี้คือ1ขีด10บาท อันนี้คือ
240 กรัม
240กรัมนะคะจะเป็น25บาทค่ะ
อันนี้คือชาใบหม่อนนะครับ ชาใบหม่อนเนี่ยผลิตจากใบหม่อนนะครับ ที่ใบหม่อนที่ไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไป ก็ใบหม่อนลักษณะนี้ครับที่มันจะมีสีเขียวนะ เอาใบหม่อนเนี่ยมาหั่นเป็นอันเล็ก ๆนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปคั่วในกระทะ โดยใช้มือเราเนี่ยคั่วในกระทะเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อให้ใบหม่อนเนี่ยมันตกผลึกนะครับ แล้วมันก็มีสารออกมา ซึ่งสารในใบหม่อนเนี่ยมันจะมีสารที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับ เหมาะกับคนที่เป็นเบาหวานนะครับ ก็หมู่บ้านนี้ก็จะมีในส่วนของสับปะรดกวนนะครับ ที่ กวนโดยการใช้น้ำตาลนะครับ ในการถนอมอาหาร อันนั้นถ้ากินมากๆอ้วนใช่ไหมครับ ซื้อใบหม่อนเนี่ยครับไปกินควบคู่กับการกินสับปะรดนะครับ เพื่อลดน้ำตาลนะครับ ก็จะทำให้สุขภาพดีครับ ก็การเก็บใบหม่อนนะครับ เราก็จะเว้นใบข้างบนไว้นะครับ3ใบแรกนะครับ ใบที่4ใบที่5ใบที่6นะครับ เราก็จะเก็บมาทำใบชานะครับ แล้วก็ใบที่7 8 9 ลงไปนะครับ ถือว่าเป็นใบที่แก่นะครับ ก็ไม่เอามาใช้นะครับ ในส่วนของใบหม่อนที่ใบที่4 5 6นะครับ ก็เป็นใบที่มันมีสารอาหารเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นใบที่เหมาะกับการมาทำชานะครับ บ้านวังพับหมู่ที่ 11 นะครับ ตำบลท่าคอย อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นหมู่บ้านที่มีโครงการตามราชส่งดอนขุนห้วยสองนะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะครับ ที่เข้ามาในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่นะครับ อยากให้ประชาชนอยู่ดีกินดีนะครับ ซึ่งที่เนี่ยเป็นที่ราบสูงเชิงเขานะครับ พื้นที่ที่เนี่ยก็เป็น ที่สูงนะครับ ก็จะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเยอะนะครับทำให้ที่เนี่ยมักประสบปัญหาความแห้งแล้งนะครับ ซึ่งปัญหาเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อประชาชนที่นี่นะครับทำให้ มันหลายๆด้านเกิดปัญหาขึ้นที่นี่นะครับ คนที่เนี่ยเขาก็เลยคิดกันว่า ถ้าเรามีแหล่งเรียนรู้ เรามีศูนย์เรียนรู้นะครับ เอาความรู้เข้ามาแก้ไขปัญหาพวกนี้ มันก็จะทำให้หมู่บ้านเนี่ยเจริญแล้วก็พัฒนาขึ้นได้นะครับ มันก็เลยการเป็นการเรียนรู้นะครับ ให้คนที่นี่ได้เรียนรู้ได้ศึกษา แล้วก็แก้ไขปัญหานะครับ โดยที่เรามีกศน.อำเภอท่ายางนะครับ เป็นภาคีเครือข่ายในเรื่องขององค์ความรู้ที่จะเข้ามาส่งเสริมคนที่นี่นะครับ โดยหมู่บ้านครับได้ตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โครงการตามรับส่งดอนห้วยสองขึ้นนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ซึ่งก็เลย เอาคนนะครับมาเรียนรู้ เพื่อที่จะให้คนเนี่ยเขาสามารถที่จะมีทักษะชีวิต มีทักษะอาชีพนะครับ สามารถที่จะเอาความรู้เนี่ยไปพัฒนาตัวเอง พัฒนาสร้างอาชีพมีรายได้นะครับ แล้วก็พึ่งพาตนเองได้นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นจุดสำคัญที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ท่านเสด็จพื้นที่เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับคนที่นี่นะครับ ในส่วนของกศน.นะครับ ก็จะมีกศน.ตำบลนะครับที่เข้ามาชิดติดกับหมู่บ้านเลยนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาคน ทีนี้การที่เราจะพัฒนาหมู่บ้าน ถ้าคนยังมีความคิดเหมือนเดิม ยังมีอยู่กับสิ่งเดิมๆนะครับ มันไม่สามารถที่จะก้าวแค่พัฒนาตัวเองยังพัฒนาไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะพัฒนาหมู่บ้านนะครับ เราต้องทำให้คนซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลเนี่ยครับมีความรู้แล้วก็รู้จักเปลี่ยนแปลงนะครับ รู้จักเรียนรู้ ถ้าเราและความรู้เราจะหาได้จากที่ไหนนะครับ กศน.เป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่จะนำความรู้องค์ความรู้เอาปราชญ์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในเครือข่ายของตำบลเครือข่ายของอำเภอเองนะครับ เข้ามาให้ความรู้ ถ้าหมู่บ้านอยากมีสิ่งนี้ สมมุติว่าหมู่บ้านอยาก เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลนะครับเป็นแหล่งศรัทธาเขาทำยังไงกัน 1 2 3 4 5 นะครับเราก็ไปปรึกษากศน.นะครับโดยเฉพาะกศน.ตำบลนะครับที่จะมีโครงการมีการดำเนินการเราจะทำไงให้เราหมู่บ้านของเราคนของเราไปสู่ความพอเพียงนะครับอันนี้มันก็สำคัญที่ว่าเราต้อง มีขั้นตอน 1 2 3 4 5 เขาทำยังไงกันถึงประสบความสำเร็จเนี่ยครับ ก็ถ้าย้อนกลับไปครับในหลวงตอนที่เสด็จดอนขุนห้วยนะครับท่านบอกว่าให้เดินด้วยตัวเองก่อนนะครับและเมื่อวันหนึ่งคนอื่นเขาเห็นว่าเราเดินได้ทำได้เราตั้งใจจริงนะครับก็จะมีหน่วยงานอื่นเข้ามาสนับสนุนมาร่วมนะครับซึ่งผมก็พยายามเดินจากจุดนั้นนะครับและจนมาถึงวันนี้ผมก็มีเพื่อนร่วมทางหลายๆคนนะครับเป็นภาคีร่วมกันพัฒนาช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมชี้แนะนะครับก็ในอย่างในพื้นที่เองนะครับมีชุดปฏิบัติการดอนขุนห้วยนะครับมีกศน.มีพัฒนาชุมชนนะครับมีส่วนของอำเภอนะครับที่เข้ามาบูรณาการร่วมกันนะครับอยู่ที่ว่าเราจะหยิบตรงไหนมานะครับถ้าในเรื่องขององค์ความรู้เราหยิบของกศน.มาช่วยสนับสนุนส่งเสริมนะครับ ถ้าในเรื่องของ น้ำเราก็ดึงชลประทานเข้ามาร่วมนะครับในส่วนของการดูแลชาวบ้านนะครับเราก็มีส่วนของทหารครับในเมื่อทุกส่วนมาช่วยกันบูรณาการนะครับก็สามารถที่จะทำให้ปัญหาต่างๆนั้นมันลดน้อยลงนะครับ ก็วันนี้เราเดินมาประมาณสัก 80% นะครับผมคิดว่าจากวันที่ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นป่า มีแค่ต้นไม้เราบูรณาการมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว จากการที่ส่งเสริมให้ชาวบ้านทำอาชีพ สู่การท่องเที่ยวที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยนำสินค้าที่ตัวเองผลิตมาสู่การจำหน่ายนะครับมีร้านดอนคอฟฟี่นะครับแล้วก็สร้างภาคีเครือข่ายแล้วก็สร้างให้ชุมชนเขาเข้มแข็งด้วยตัวเองแบบนี้ครับ
ก็จริงๆแล้ว เรามาจากคนไร้บ้านนะครับ คือเราไม่มีที่ทำกิน ก็เลยมาอาศัยอยู่ตรงนิคมสร้างตนเองเขื่อนเพชร ก็ดีใจนะครับ เพราะว่าเราชาวบ้านนะครับทำอะไรก็งูปลาปลา จะไปติดต่อสำนักงานราชการอะไรต่างๆ มันลำบากครับ ก็มีหน่วยงานต่างๆเข้ามาในตอนที่ เขาเห็นว่าเราอยากที่จะขับเคลื่อน เราเป็น ผู้ที่จงรักภักดีนะครับ ก็หน่วยงานต่างๆก็จะวิ่งเข้ามา เราก็เลย ได้ต่อยอดนะครับ มีกศน.มาช่วย ให้ความรู้กับเด็กที่ไม่ได้เรียน ได้เรียน นะครับ กับชาวบ้านที่ไม่มีความรู้เลยได้รู้นะครับ ก็มีอะไรดีๆเข้ามาเยอะนะครับ ทางหน่วยงานทหารเข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับเรา นะครับ เรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องของความไม่สะดวกไม่สบาย ทหารเขาก็จะดูแลติดต่อ ให้เสร็จนะครับ ไปสำนักงานนู่นไปที่นู่นไปที่นี่เขาจะไปให้เรา คือเขามาประจำอยู่ที่นี่เลยนะครับ เขาให้เราขนาดนี้เราก็ดีใจครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนี้ของชีวิตผม คิดว่า คงต่อให้เด็กๆรุ่นหลังในหมู่บ้านช่วยกันนะครับ ก็ทำมาให้เยอะแล้ว เป็นแนวทางให้แล้วนะครับ ทีนี้เรื่องของน้ำเนี่ยคือเราเป็นที่ที่สูงนะพื้นที่สูงเชิงเขา น้ำมันไม่ดี ปลูกหม่อนก็ไม่ค่อยจะเจริญเติบโตอะไรไม่ ไม่ได้ผลนะครับ คือพระองค์ท่านอยากให้เราต่อยอดไปถึงการทำ เป็นทอผ้าเลย นะครับแต่เราทำไม่ได้ เราก็ได้แต่ ทำเป็นเส้นไหม ส่งเข้าสำนักพระราชวังนะครับให้สำนักพระราชวังไปให้กับ ศูนย์ในนั้น ทำการ ทอผ้านะครับแปรรูปทอผ้าขึ้นมานะครับเราก็เลย นึกขึ้นมา ว่าอยู่ ไหนๆก็ต้องปลูกหม่อนกันละ เราก็เลยเอามา ทำเป็นชาใบหม่อนก่อนนะครับ ชาใบหม่อนแล้ว เราก็เอามา ทอด นะครับใส่กับข้าวเกรียบ นะครับ ทำข้าวเกรียบ ใบหม่อน นี่ทำข้าวเกรียบใบหม่อนแล้วมันก็ไม่หลากหลายก็ทำเป็นลูกหม่อนด้วย ลูกหม่อนใบหม่อนมาทำเป็นข้าวเกรียบทั้งหมดเลยนะครับก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา ก็ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีนะครับก็ เราก็ขายถูกๆก็ถุงละ10 บาทก็ขายไป ช่วยๆกันไปนะครับก็ ไอ้เรื่องทอผ้าคง เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าทางดอนหนึ่งเขารับไปแล้วเขาจะทำเราก็ ถ้าเป็นได้เราก็ทำแค่เส้นไหมส่งให้กับดอนหนึ่งเขาทำต่อไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็ คือเราไปสอบถามจากคนที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกเขาจะไม่ทิ้งอาชีพพวกนี้ นะครับเขาจะปลูกหม่อนไปตลอด นะครับจนฝ่าชีวิตเขาจะหมดแล้วครับหมดเมื่อไหร่ก็คงจะเลิกเมื่อนั้นนะครับกศน.ทุนไม่เยอะครับทุนน้อย รู้เข้าใจครับก็แต่กศน.มีความรู้นะครับช่วยได้นะครับก็ช่วยชาวบ้านเรื่อยไปนะครับก็ฝากถึงกศน.ทั่วทั้งประเทศ นะครับที่ ได้ทำงานกันมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับอย่าท้อนะครับ เราทำ วันนี้อาจจะไม่เห็นผลนะครับต่อเมื่อ นักศึกษาได้ประสบความสำเร็จในชีวิต อันนั้นก็คือความสำเร็จของกศน.ด้วยนะครับก็ขอฝากไว้ให้สู้ๆครับสู้ๆ
ก็จริงๆนะคะเป็นคนจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ก็ย้ายมาอาศัยที่จังหวัดเพชรบุรีได้ประมาณ7 ปีแล้วค่ะ ทีนี้ก็ไปอยู่บ้านแฟนที่ท่าขามอะค่ะ ก็ไปทำงานแล้วก็ พอทีนี้ก็อยากได้วุฒิอะค่ะไปสมัครผู้ช่วยพยาบาล จริงๆหนูจบปวช3บัญชีค่ะแต่ว่าอยากได้วุฒิสายสามัญนะคะไปสอบ ก็เลยมาสมัครเรียนต่อค่ะ จะได้เอาวุฒิไป สมัครสอบผู้ช่วยพยาบาล ก็เริ่มแรกมาเรียนนะคะก็ ครูออยก็จะแจกใบงานให้ความรู้อะค่ะแล้วก็มีแบบทดสอบในโทรศัพท์อะค่ะแบบว่า เราก็เรียนแบบคนโตๆอะค่ะเพราะว่าตอนนี้โลกมันก็เปิดกว้างแล้วเนาะแบบว่า ถ้าเรียนในระบบอะ บางคนแบบว่า มีภาระที่ต้องรับผิดชอบอะค่ะเราก็จะแบบว่าไม่มีเวลา ก็วันนี้นะคะก็ได้มาเรียนรู้การทำข้าวเกรียบใบหม่อนแล้วก็มี สับปะรดกวน ก็จากที่ดูก็สามารถทำให้เราเนี่ยนำความรู้อะค่ะไปประยุกต์ นำไปขายเองได้ค่ะ ก็นำไปต่อยอดได้ ค่ะ ก็จริงๆกศน.ก็ เป็นการศึกษานอกระบบที่ดีค่ะเพราะว่า อย่างน้อยมันก็ทำให้เราอะค่ะ มีเวลาไปประกอบอาชีพแล้วก็มาศึกษาหาความรู้แล้วก็นำวุฒิเนี่ยไปต่อยอดในอาชีพได้ ก็จะได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะดีกว่าไปทำอะไรอย่างอื่นที่ ไม่ดีอะค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีค่ะเพราะว่าทำให้ชุมชนนะคะมีรายได้ก็สามารถนำของอะค่ะมาขายได้สมมุติว่ามีนักท่องเที่ยวมาอย่างเงี้ยค่ะก็มีร้านกาแฟร้านอาหารมีร้านของฝาก แล้วก็แบบว่าถ้าสมมุติว่าชาวบ้านคนไหนแบบว่ามีอาชีพอะไรแบบ ที่สามารถนำมาแบ่งความรู้ให้ได้อะค่ะก็เอามาตรงนี้แล้วก็นักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนอื่นที่สนใจอะค่ะก็สามารถมาศึกษาแล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากที่นี่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นหมู่บ้านรางวัลพระราชทานขององค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วยค่ะเห็นไหมคะว่า สถานที่นี้นะคะมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจทีเดียวแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะช่วงนี้ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมไปจิบชาใบหม่อนกันก่อนดีกว่านะคะและเรามาพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ